ท่านผู้ช่วยนี่ท่วมได้กี่วันแล้วครับ
15 วันครับ
4-5 วันละ
8 นะ7
อ๋อ ครับ ตรงนี้ข้างหน้าเราจะเป็นวัดนะครับ
ครับ
ชื่อวัดอะไรนะท่านผู้ช่วย
วัดชื่อเต็มนะครับ
ครับ
วัดวานรนิวาสราชสามัคคี
วัดนาวานรนิวาสราชสามัคคี
ครับบ้านนาวอก
บ้านอาวอกตำบลขอนแตก
ขอนแตก คุณผู้ชมที่นี่อยู่ตำบลขอนแตก
นะครับ อ๋อนี่น้ำลึกมากเราคงเดินต่อไปไม่ได้เลยแหละขอแค่นี้แหละ เอาแค่นี้แหละนะเนาะ
เยาวชนชอบผูก อยู่ท่ามกลางสายฝนค่ะ
ตอนนี้ฝนตกแล้ว ท่ามกลางสายฝนข้างหลังเราจะเป็นวัดอะไรเนาะ
วัดวานอนนิวาสราชสามัคค
วั ดวานรนิวาส
ี บ้านอาวอก
บ้านอาวอก
หมู่ 7
ครับ
ตำบลขอนแตก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับจะมีพระอยู่ทั้งหมด
9 รูปค่ะ
9 รูปนะครับอยู่ด้านหลังเรานู้นนะครับ
ค่ะ อยู่ข้างในอะค่ะ
อยู่ข้างในยังติดอยู่ยังออกมาไม่ได้
ค่ะไม่ได้ออกมาแต่อยู่ข้างในก็มีศาลาสูงอยู่ก็เลยสายฝนก็โปรยปลายนะคะ
อ๋อ ครับโอเค
ในอะไร
ก็คือเอามาม่าออก
ตอนนี้นะ
เอาออกก่อนไหม
มาไหมแล้วก็ให้เอาแต่นม
กำลังขนของลงนะครับเพื่อ
เขา
ให้เขาช่วยกัน
ไป เอาไปให้ที่วัด
ถ้าเราถือเยอะเดี๋ยวไม่ไหว
ครับ
อันนี้คือเราต้องเดินเท้าเปล่าใช่ไหม
มันเปียก หนูถอดรองเท้าทิ้งไว้นะหนูไม่เอาไปแล้ว
เราต้องเดินเท้าเปล่าเข้าไปเนาะ
ไม่ต้องเอาไป
โน่นนะครับวัดตรงโน้นนะครับคุณผู้ชม
สาธุสาธุก็มีทุก
นะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เรากำลังลุยน้ำนะครับเพื่อจะนำของ
เลยน้ำเข้าวัดอันค่ะ
ไปถวายพระอาจารย์นะครับซึ่งพระอาจารย์ก็ติดอยู่ข้างในนะครับติดอยู่ก็ประมาณ9รูปนะครับ
แบกบุญเข้าวัดนะคะ
เอาหน้าไหวไหมล่ะ
9 รูป
ไหวค่ะ
นะครับที่ อยู่ด้านในนะครับเราก็ช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับ
เรา
ตอนนี้นะครับเรากำลังนำของนะครับเพื่อไปถวายพระอาจารย์นะครับอยู่ด้านในนะครับไปลุยน้ำกันไปเลย เห็นทุกคนไหม ข้างในพระมีกี่รูปครับข้างใน
9ครับ
มีข้างในหมด9รูปเอาเวลาท่านจะมาบิณฑบาตมาอย่างไงครับ
ครับผม ช่วงนี้ออกมาไม่ได้ครับ
ออกมาไม่ได้ต้อง
ครับ
เอาไป
ต้องมี
ของ
ชาว
ชาว
ไปให้ท่าน
บ้านเอา
บ้าน
ฉัน
ทหารเอาเพลไปถวายครับ
ชาวบ้านออกจากหันทุกเช้าเลยครับ
อ๋อต้องลุยน้ำเข้าไปให้อย่างนี้เลย
ครับครับต้องลุยน้ำเอากระบะปูนไปกับข้าวลอย
อ๋อ กระบะใส่กับข้าวลอยไปเลย
ครับ ทั้งกระบะทั้งหม้อเลย
อืม ครับ
ลอยอันไหนที่ลอยได้เนาะ
ครับลอยด้วยจับเชือกด้วย
ที่สามารถลอยน้ำ แต่ว่าน้ำมันไม่ได้ไหลเข้าวัดมันจะไหลออกอย่างนี้มันก็จะต้า
เราเป็นยังไงบ้างวันนี้รู้สึกมีความสุขไหม
เห็นแล้วเขาทุกข์กว่าเราเยอะนะอะไรคิดว่ายังไงเราก็จะต้องมาให้ได้เราต้องมาช่วยให้ได้ค่ะ
ที่
ถึงแม้จะเล็กน้อย
ครับ
ผู้ใหญ่ไหวไหมผู้ใหญ่
เราก็คือแบ่งปันน้ำใจมาเพื่อช่วยเหลือกันค่ะ
ไหวค่ะแต่ท่านนายกไหวไหมโน
ครับ
<laughs> ไหวค่ะยังไหว
<laughs>
ไม่ไหวก็ช่วย
ค่ะ ยังไหวค่ะ
อ่ะไปตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะครับ มาเข้าไปในวัดเลยนะครับตอนนี้เรามาถึงหน้าวัดแล้วนะครับวัดวานรนิวาสราชสามัคคี นะครับ
อ๋อวอกนี่คือลิงใช่ไหม
อาวอกค่ะบ้านอาวอก
บ้านเอาวอกวอกบ้านลิงอ๋อครับ
นี่ก็เป็นน้องลิงแต่ก่อนครับ เป็นน้องลิง
ไป ตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วนะครับทางสมาคมสุรินทร์นิวนะครับ มาถึงวัดกันแล้ว สาธุ สาธ
ไปแล้วยกมือออกหลวงพ่อจะ
ุ
จับไว้นะ ให้หลวงพ่อให้พรนิดนึง ให้พรสัก2 ชั่วโมง
<laughs>
โนสุขัง พะลัง
สาธ
สา
ุ
ธุสาธ
สาธุุ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้เราเดินทางมาที่ บ้านอาวอกตำบลอะไรนะครับ ตำบลขอนแตกนะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับไปที่วัดนะครับข้างหลังเรานี่คือวัดบ้านอาวอกนะครับ เดี๋ยว เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้ไปถวาย ข้าวปลาอาหารแห้งนะครับให้กับพระเป็นมาม่าแล้วก็เป็นปลากระป๋องแล้วก็เป็นไข่ นะครับแล้วก็เป็นข้าวสารนะครับ ไปที่ถวายที่วัดนะครับแต่ว่าวันนี้เราถวายเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันทางช่อง YouTube นะครับ Khon Surin TV นะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ